จังหวะโรย
เฮ้ยนะแจ็คหมึกยิงหนวดผมอ่ะ
ก็กอง
โอ้เล็กขนาดไหนวะเนี่ยกัดไม่โดนเหยื่อเนี่ย เล็กจัดอะ
อุ้ยหลุด
ต้องเอาเหยื่อเล็กลงเอาเบ็ดเล็กลงอะ
น้ำใช้ได้
เล็กกว่านิ้วก้อยมั้งเนี่ยปลาเนี่ย
ที่นี่เขาขนาดนี้โอ้ถือว่าสุดยอด
ใหญ่แล้วใช่ไหมโอ้โหตายแล้
ไอ้เหี้ยจับหลุดเหมือนกัน
ว ตายแล้วโอ้โห
ไม่ได้ตัวนี้ได้สีดำ เดี๋ยวจะให้ลองชิมไอ้
มาตั้งไกลมาตกไอ้ป๊อตระยองนี่นะ
ก็มาของฝีมือมีแค่นี้ก็ต้อง
โอ้ ตายละ
เดี๋ยวมาเทช่างกันเลยถังอ่ะขยับหน่อย แล้วจะจังหวะเราไปหมุนไปเจอมันมั้ย
ใช่มันแล้วแต่จังหวะ
ลาตกเลยเจอเลยที่โคตรน้ำ
เออ
กัดเหยื่อขาด ลาตั้งใจตกแล้วไม่เกี่ยวหรอก
โถไม่กัดหรอก
มันอยู่กับฝูงนี่เนี่ยพี่จอยมันอยู่กับฝูงลูกปลาหน้าตายอ่ะ
เออนั่นแหละ
พอไปเจอหมึกผ่านหรือเจอ
อืม
ลูกปลาเยอะเจอหมึกผ่านปุ๊บกัดเลย ชอบเลยนะยามาชิตะชอบมาก
ชอบเลยอ่ะของชอบเลยอ่ะมันต้องดูตา
ที่รามาไป
มันต้องดูก่อนนะว่าตานี่ยี่ห้ออะไร โหแล้วปลาเล็กก็กัดเหยื่อกูซะสีถลอกหมดแล้วมั้งเนี่ย
เอ๋ บ่นจัง
น้าก็โหดเกิน
เฮ้ย นี่ก็ตกปลาคุณภาพอย่างนี้
อะไรอ่ะ โอ้ตัวแค่นั้นผมบ้านผมมาปล่อยปลาเหยื่อยังใหญ่กว่านี้เลย
โอ้ โหเหยียดหยามมันที่หายแจ็ค โอ้ยแจ็คโดนของแจ็คเว้ย
ปลา โอ้โหตายแล้ว
เออไอตัวนี้กินดี ก็ เมื่อวานน่ะที่โทรมาน่ะทำปลานี่อยู่ปลาเต้เนี่ยแต่ต้องแทงคอเลยเพราะว่าเนื้อจะได้
โอ้เอาไปทำไมเนี้ย
โอ้เดี๋ยวรู้ว่ามันอร่อยมาก อะไร ปลาเต้
ไตหลอกอีกแล้ว ไตบอกอร่อยทุกอย่าง
แต่เล็กๆกันนี่ก็ปล่อย
โอ้โหเบ็ดคมเกิน
โทรมา โทรหาโน้ต โอ้ยมีเชื้อทำให้ โอ้ความเลิกเลย
หัวแข็งเลยกลางน้ำ
ไม่รู้ว่าจะมีปลาตอน FC โทรมาแล้ว
FC ไหนไม่มีหรอกไม่มีใครโทรมาหาผมหรอก
เอาโทรศัพท์ใคร ไม่มีจังหวะให้มันพัก ต่อไปกันนะ ปลามอยู่ในหัว มันก็เอา เยอะ ระหว่าง
ผมก็เกร็งข้อรออยู่นานแล้วเนี่ย เส้นเอ็นขึ้นเลยเนี่ย
เองจนเหี่ยวเหนียว
เกร็งจนเส้นเอ็นขึ้นเลยเนี่ย
โดนใจไหม
โอ้ยปลาเล็กจานปลาหน้าพื้น
ไปทางตรงนี้
โอ้ยปลาเนี่ยสะบัดทิ้งเลยนะเนี่ยตัวขนาดนี้บอกตรง
เรื่องผมนี้มา ลงได้เลย เดี๋ยวไปจอด หน้าบ่องเลย
เอาแบบไอ้ตรงกอเลยนะ เอาให้ตรงกอเลยอ่ะ